สวัสดีครับ อยู่กับผมแม็กทออโต้นะครับ วันนี้ผมนำรถ Toyota Revo 2.4e มานำเสนอนะครับ คันนี้เป็นรถของธนาคารธกสปลดระวางมานะครับ สภาพใหม่ๆกริบๆเลย คันนี้ยังไม่ได้เอาไปล้างนะครับ รถเข้าใหม่ 13 คัน เราล้างรถกันไม่ทันจริงๆนะครับผม แต่ว่าพามาดูสภาพเดิมๆเลยว่ามาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ คันนี้นะครับ กระจังหน้า ขอบด้านนอกเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ ด้านในเป็นสีดำแต่ว่าคิ้วข้างบนตรงกระโปรงหน้านี้ได้เป็นสีดำอย่างนี้เลยนะครับผม ไฟหน้าคันนี้ให้มาเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาเรียบร้อยแล้วนะ คิ้วที่ไฟตัดหมอกตรงนี้ทำเป็นโครเมียมมาให้สวยงาม คันนี้นะครับผมได้แม็กเดิมโรงงานนะครับขอบ 17 ยางเป็นของ Bridgestone ปี 2023 นะครับ มีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ แต่ว่าสภาพเดิมๆเนี่ยสวยใหม่แน่นอน ถ้าล้างเสร็จเนี่ยเหมือนรถใหม่เลยนะครับ กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้นะครับผม พร้อมโครเมียมข้างบนอย่างนี้เลยนะ มือจับด้านข้างเป็นโครเมียมตัวรถเป็นสีเทา สวยๆเลยนะครับผม ข้างในกันบ้างครับ คันนี้นะ ข้างในตรงนี้เป็นผ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโครเมียมเงาเงาสวยๆ บานพับนะครับเห็นไหมครับเดิมๆน็อตสวยๆเลยให้ดูกันบ้างเม็ดอาร์คเดิมโรงงาน สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ตำแหน่งเม็ดอาร์คด้านนอกด้านในเนี่ยตรงกันเป๊ะนะครับ บานพับประตู น็อตไม่มีขยับครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมเห็นไหมครับ ใสสะอาดกิ้งๆบันไดข้างติดมาให้แล้วนะครับไม่ต้องมาติดเพิ่มนะ ข้างหลังเบาะตรงนี้พับได้นะ พับลงมาเป็นที่วางแขนนะครับ วางขวดน้ำได้ด้วยนะครับ หัวตรงนี้ปรับระดับได้นะครับ ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ มาดูเม็ดอาร์คฝั่งหลังกันบ้างนะครับ สวยๆเดิมๆเลย มาดูที่ด้านท้ายกันบ้างครับ คันนี้นะครับโคมไฟใหม่ๆ ไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่เหลืองแน่นอนนะ กันชนท้ายอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม ไฟเบรกดวงที่3นะ ไฟจริงๆผมให้ดูกระบะนะครับ แม็กไรเดอร์เดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยงามเลย ดูข้างในเป็นไงบ้าง ลอนกระบะไม่มียุบนะครับ คันนี้ไม่เคยขนของหนักแน่นอน สติกเกอร์เห็นไหมครับพี่เรนเนอร์ สวยๆนะครับ สติกเกอร์เดิมๆสวยๆอย่างเงี้ยไม่มีตากแดดนะ พาไปดูข้างในบ้างครับ คันนี้ได้เป็นกระจกพับและปรับไฟฟ้านะครับผม เดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยพวงมาลัยคันนี้ได้เป็น multifunction นะครับ ตรงนี้นะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับ ควบคุม วิทยุนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเดี๋ยวคันนี้ผมสตาร์ทให้ดูนะ สัญญาณไฟนะครับบริเวณเครื่องเนี่ย บริเวณหน้าปัด ติดปกติทุกอย่างนะครับผม คันนี้เลขไมล์ 126,700 กิโลนะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับ พวงมาลัยสภาพสวยๆเดิมๆนะครับตรงนี้หุ้มหนัง ให้ความรู้สึกพรีเมียมนะครับ วิทยุนะครับใช้งานได้ปกตินะ กดได้เลยนะครับกดได้หมดเลยนะครับเห็นไหม ช่อง AUX นะครับผมนี่ มี AUX มาให้นะ USB เสียบได้นะใครชอบฟังเพลงนะครับผม แอร์นะครับเป็นแบบแมนนวลนะครับผมปรับได้ใช้งานได้ปกติแอร์เย็นเจี๊ยบนะ ตรงนี้มีนาฬิกานะครับบอก เผื่อผู้โดยสารนะครับอยากดูเวลาด้วยนะครับเวลาขับรถไปไหนมาไหนนะ แอร์ต้องบอกว่าแรงมากๆนะครับเย็นเจี๊ยบเลยคันนี้ไฟภายในเป็นยังไง ใช้งานได้ปกติหมดนะครับ ใช้งานได้หมดนะ คอนโซลหน้านะครับมีการเล่นเห็นไหม ตรงนี้เขาจะเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็ไล่เลียวไปฝั่งนู้นนะครับฝั่งผู้โดยสาร นั่งข้างสวยๆเลย ไฟสถานะของแอร์แบ็กติดปกติใช้งานได้นะครับคันนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ปลอดภัยแน่นอนเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับ พร้อมปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับผมต้องการความเร็วก็ ต้องการอัตราเร่งที่ดีก็ใช้ Power Mode ได้เลย นะครับต้องการประหยัดน้ำมันขับเรื่อยๆขับทางไกลเน้นประหยัดน้ำมันใช้ Eco Mode ได้เลย ใช้งานได้ปกตินะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างครับ มาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผม มีฝุ่นมีอะไรปกตินะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับรถเข้าใหม่เรายังไม่ได้ไปล้างเนาะถ้าล้างทำความสะอาดเนี่ยใหม่กริบแน่นอนนะครับผม เงื่อนบนนะ ซีลยางเดิมโรงงานนะคันนี้ฝากระโปรง ชิ้นเดิมโรงงานแน่นอนไม่มีชนนะครับผม ดูร่องรอยน็อตนะ ใหม่กริบทุกตัว ผมไล่ให้ดูเลย เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบนะครับ ไม่มีคราบน้ำมัน น็อตเห็นไหมครับ เดิมๆไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ เดิมๆเลย ดูรอบๆนะครับห้องเครื่องเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คอยู่สวยๆนะคันนี้ ทำความสะอาดแล้วเหมือนรถใหม่แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับของเหลวเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับผมไปตามหากระบะนะครับผมที่มีการเป็นแทนดีๆการดูแลดีๆประวัติดีเช็คได้หมดนะครับผมต้องดูคันนี้เลยนะครับ Toyota Hilux Revo 2.4e คันนี้ราคา 519,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ประวัติดี ฟรีดาวน์ไปเลยคันนี้นะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวจัดไฟแนนซ์จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อผมเลยครับ 0948850526 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์หรือว่าโทรได้เลยครับ